いいคุณพ่อของผมเป็นหมอยาแผนโบราณน,นะครับ <S 2> <S 2> <S 2> เพราะฉะนั้นผมจะเติบโตในบรรยากาศที่อบอวลด,ด้วยเครื่องสมุนไพรหรือที่เรียกว่าเครื่องยาที่เป็นเหมือนตู้ยาจีนตั้งแต่เล็กๆเลยผมมีความเข้าใจเรื่องของสม,มุนไพรไม่เฉพาะกัญชาไม่ว่าเจ็ดธมนเพลิงหรือว่าไอแสมทะเลแสมบกต่างๆสมอบกต่างๆผมจะรู้ว่าต้องใช้อะไรยังไงในระดับของของเด็กนะครับซึ่งในการเวลาต่อมา อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วผมต้องกราบขอบพระคุณคุณนกบริพัตรนะครับในฐาะนะนายกสมาคมยุทีวีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกรนูลุกทุ่ในในง,ง,ง,งที่จัดเป็นโมเดลในมุมผมนะโมเดลที่เป็นผักกรรมสมัไทยแห่งชาติในครั้งที่19หรือ Thailand h ฮม b บิร์นเกนะครับการปั้นแบรนด์ตัวนี้สําคัญที่สุดสําคัญอย่างไรเพราะการปั้นแบรนด์ตัวนี้สามารถจะไปออกงาน Thailand Expo ในทั้ง7ทวีปได้นั่นหมายถึงว่าจะพาความเป็นซอฟพาวเวอร์ คือภูมิปัญญาเรื่องของสมุนไพรของภาคตะวันออกโดยไทยในเอเชีย H A, ตะวันออกเฉียงใต้ไปสู่ชาวโลกเมื่อชาวโลกรู้แน่นอนธุรกิจตามหลังครับโดยใช้มิวสิกมาร์เก็ตติ้งไม่ว่าจะเป็นคุยของอาจารย์ธนิษสีกินดีนี่ก็คือความเป็นไทยของตะวันออก้วยการร้องเพลงของของทางบรรดาศิลปินไม่ว่าจะเป็นของมาลีวนาหรือของศิลปินพี่ๆน้องๆทั้งหมดตัวนี้จะเป็นตัวเดินไปนะครับท้ายสุดสุดท้ายมันจะเป็นเงินที่กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลในเรื่องของภูมิปัญญาและก็เป็นซัพพอร์ตนะครับนะครับประมาณนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญ พี่พ่อหน้องทุกคนครับมาที่นี่ครับทุกอย่างฟรีครับจะได้องค์ความรู้เรื่องวิชาการจะได้มาเซฟเรื่องของธุรกิจที่เราจะต้องการยังไงนะครับมีในงานนี้ครบถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในการจัดเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรครั้งนี้ใหญ่ที่สุดนะครับรั้งทีา่แบบการทําเสรีแล้วมันก็มีข่าว้าเยอะอ่าประเด็นอย่างนี้ครับของที่ถูกปิดกั้นมา50กว่าปีจะให้เขาไปรู้ในช่วงค่ำคืนเป็นไปไม่ได้ผมถามหน่อยว่า ถ้าทําตรงนี้เราน่าจะวิจัยอย่างเป็นทางการคือหนึ่งระหว่างที่เป็น THC CBD แอลกอฮอล์เลนิโคตินเอามาทดลองกันเลยนะครับว่าผลที่ออกมาเนี่ยโทษประโยชน์เป็นอย่างไรแอลกอฮอล์เกิดอุบัติเหตุเยอะไหมกัญชา THC อย่างนี้เยอะไหมนะครับนิโคตินเป็นอย่างไรบ้างแต่ขนาดเดียวกันเราก็ไม่ต่างจากประเทศอื่น,นๆก็คือว่าอยู่ในการมีกฎข้อบังคับอายุไม่เกิน18ปีหรือไม่ต่ำกว่า18ปี20ปี ต้องบอกถึงคุณประโยชน์และโทษให้สังคมได้รับรู้เพราะมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องปอกป้องเยาวชนในชาติให้ได้ทําความเข้าใจแม้แต่ประชาชนทั่วไปนะครับขณะเดียวกันให้รากหญ้าเขาได้เปิดประตูได้อย่างแท้จริงซึ่งการที่จะเดินไปเปิดทีเดียวทั้งบานเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆเดินเป็นสเต็ปตปอย่างนี้อย่างที่ภาครัฐทาอยู่ต้องกราบขอบพระคุณท่านอนุทินชาญวิรุฬคุณนะครับรองนายกรัฐมนตรี และสนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมทั้งนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันโอชาที่ท่านเปิดประเด็นให้กับชาวบ้านเราอย่างมากมายเลยนะครับต้องการขอกร็คุณมากพอเปิดแล้วากมากมันก็จะมีทั้งคนที่อยากต่อต้านก็คนหิวด้วยธรรมดาครับพวกเตะตัดขาก็มีเยอะแหละครับเป็นเรื่องปกติแล้วครับเพราะว่านี้ก็ได้คะแนนเสียงเต็มอยู่แล้วของพรคภูมิใจไทยประหยัดด้วยเคารพครับผมแตะแค่ประมาณนี้พอแต่ว่าในประเด็นเรื่องของการให้ความรู้น่าจะสําคัญที่สุดนะครับโดยทางกรมแพทย์แผนไทย ถูกไหมครับแทย์แผนไทยที่จะให้ความรู้กระจายไปในโครงสร้างไปสู่หมาหาวิทยาลัยไปสู่โรงเรียนทั้งมัธยมอุดมศึกษาแล้วก็ชั้นประถมและช,ชาวบ้านทั่วไปถ้าอมความรู้มันไปผมว่าผ่านไปสักรอบหมุนสักปี2ปี3ปีสปี5ป,ป,ปีคนในสังคมก็จะเข้าใจแล้วว่ากัญชามีประโยชน์อย่างไรและโทษอย่างไรอะไรก็ตามที่ใช้ไปเยอะมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับเป็นโทษขึ้นกันอาจารย์บอกว่าอยากที่จะเน้นให้ความรู้เป็นคา้ก่อนใช่ไหมคะแน่นอนครับให้เป็นความรู้ไปก่อน มันไม่ได้เลวร้วายอย่างนั้นอย่างที่คิดหรอกครับต่างประเทศเขามีมีข้อระบุจํากัดเลยเนาะผู้คนครอบครองปลูกได้กี่ต้นครอบครองได้กี่กรัมแล้วก็ค่าของสาร THC เท่าไหร่กี่เปอร์เซนต์อายุต่ำกว่าเท่าไหร่ของเขาชัดมากชัดเจนที่สุดเอาอย่างประเทศทางในทางตะวันตกคดีของยาสิติดเยอะมากปรากฏว่าเขาเปิดเสรีเรื่องกัญชาขึ้นมาท้ายสุดยาสิติดคดีอาญากรรมลดลง ทุกคนไม่ได้ป่วยเรื่องของตรงนรั้นเลยเหมือนทิสซิตเนียที่อัมสเตอร์ดัมที่เดนเเดนมาร์กก็เหมือนกันเราเอาของเข้ามาแชติกับของประเทศไทยมันไมังไม่ชัดเจนหรือเปล่า,ามัเนเลยแบบว่าข่าวมันเลยแบบอันนี้ต้อง,ต,องต้องวานทาั้งพี่น้องสื่อมวลชนเอาข้อมูลทั้งสองด้านเพื่อจะมีการเปรียบเทียบขึ้นมาถูกไหมครับแน่นอนคนก็ตกใจเพราะถูกเป็นผู้ร้ายมา50กว่าปีอ่ะอยู่ๆให้ขึ้นมาว่าโอยมันจะดีอะไรยังไงต่างๆมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วถามว่าคนที่กินเหล้าแอลกอฮอล์ที่ตับแข็งตายเป็นเท่่าไห ใครเคยทําสตติไมอุบัติเหตุทุกเทศกาลใครเคยทําสตติไมที่ตายจากการดื่มแอลกอฮอล์ผมไม่ได้ว่าเนาะแต่เป็นเช่นนั้นทําไมไม่ทําสตติในเชิงทางสิร์ชข้อมูลอย่างชัดเจนว่าระหว่างแอลกอฮอล์ THC CBD นิโคตินให้ผลอะไรอย่างไรโดยทางแพทย์ที่อย่างถูกเหตุและผลขนาดเดียวกันกัญชามาแล้วเราดูซิว่ายาที่สั่งมาจากเมืองนอกที่เป็นเคมีมันลด ลงไปเท่าไหร่แล้วเ,เราต้องสั่งยานําเข้ามานับเป็นแสนแสนล้านมันจะลดลงไหมข้อนี้จะมีประโยชน์กับชาติในการเรียกว่าเซฟประหยัดงบประมาณของชาติอีกปีนั้นเป็นแสนล้านเลยอันนี้เป็นเรื่องที่สําคัญมากคระเจาแผ่นดินประเด็นหนึ่งคืออย่างบางคนที่เขาแบบแพ้กัญชาจะแบบอย่างนั้นหเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรให้การลดประเด็นคนกินเราก็อ้วกเยอะนี่ครับกินเยอะก็อ้วกเยอะก็เมาแพ้ก็เหมือนกันไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นการให้ความรู้สําคัญที่สุดแต่บางท <ผม S 1> ีคือเหมือนแบบร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แจ้ง งั้นเราก็ต้องแจ้งครับต้องแจ้งในในสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้บอกว่าอันนี้มีกัญชานะอันนี้ไม่มีนะก็เพื่อให้เขาเลือกได้อย่างนั้นนะครับพี่คุณอาจารย์เป็นห่วงไหมคะสำหรับคนที่แบบเด็กหรือว่าคนที่แบบขาดความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทางรัฐบาลแล้วก็ในหน่วยงานทั้งหมดต้องเร่งให้ความรู้ไปทุกภาคส่วนในโดยโครงสร้างพอคนมีความรู้แล้วเขาจะเข้าใจแล้วใช้ถูกแล้วเช่นกฎจราจรก็เหมือนกันทําไมบ้านเรามีทางม้าลายรถยังชนคนตายทางม้าลายอยู่เลย คงไม่แตกต่างกันาการให้ความรู้แล้วก็ทางสร้างวินัยสร้างความเข้าใจสุดท้ายมันก็จะเดินไปได้ในอนาคตมหาสาลมากเนะครับกัญชารสร้างชาติมหาสาลากในปัจจัยสิ่งมหาสารที่สุดเลยเน้นกลับขอบคุณอีกครั้งของคุณนกบริพัตรนะครับที่จัดเป็นโมเดลมากรรมสมยัยอย่างชาติครั้งที่19ปั้นแบรนด์ขึ้นมาเพื่อไปออนทัวร์สู่ชาวโลกสุดท้ายมันก็จะเป็นเงินที่นําเข้าประเทศอย่างมหาสารพวกผมในานามของศิลปินแล้วก็คือใชเ้เสยงเพลงที่เป็นมิวสิกมาเก็ตติ้งอย่างคุยอาจารย์ธนิีกิศนรนีเกนของนะี่ยเ นำเสียงนี้ไปทั่วโลกได้ถูกไหมครับเราหน้าที่ของศิลปินก็คือนําเสียงเพลงนําสื่อตรงนี้ไปบอกกล่าวแล้วก็มีความรู้ตามหลักการประมาณนี้แหละครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับพี่ครับ